โปรแกรมร้านอาหาร Real four P O S เป็นโปรแกรม P O S บนระบบ Windows จะเก็บข้อมูลไว้ที่ฮาร์ดดิสก์ในคอมพิวเตอร์ของคุณ สามารถเก็บข้อมูลการขายได้อย่างไม่จำกัด ไม่ใช่แอปพลิเคชันบนมือถือในระบบ Android ที่ข้อมูลจะเก็บไว้บนคลาวด์ทำให้คุณต้องจ่ายเป็นรายเดือนทุกเดือน หากข้อมูลเพิ่มมากขึ้น คุณก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายต่อเดือน เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนกว่าคุณจะเลิกใช้ หากคิดเป็นรายปี คุณจะรู้ว่าโปรแกรม P O S แบบรายเดือนนั้น มีค่าใช้จ่ายที่สูงกว่าแบบชำระครั้งเดียวมาก การทำงานของโปรแกรม Real four P O S เป็นโปรแกรม P O S ที่เวลาทำงานขายหน้าร้าน เป็นแบบออฟไลน์ หมดปัญหาเรื่องเน็ตช้า เน็ตมีปัญหา ไม่ทำให้การขายหยุดชะงัก การเก็บเงินจึงเป็นไปอย่างราบรื่น แต่เวลาดูยอดขายหรือสต็อกคงเหลือที่ร้าน สามารถดูรายงานออนไลน์ผ่านมือถือได้ทุกที่ โดยไม่ต้องจ่ายรายเดือน โปรแกรมร้านอาหารแบ่งการทำงานออกเป็น สอง ส่วน คือ ส่วนขายหน้าร้านสำหรับแคชเชียร์ และส่วนหลังร้านสำหรับผู้บริหาร เริ่มต้นการใช้งาน เมื่อเข้าสู่ระบบ จะต้องทำการใส่รหัสผู้ใช้งานก่อนทุกครั้ง เพื่อให้รู้ว่าใครเป็นผู้เข้าระบบ และมีสิทธิการใช้งานในระดับใด เมื่อกดรหัสผ่านแล้ว จะเข้าสู่หน้าจอหลักสำหรับขายสินค้า เราจะเริ่มต้นการทำงาน ด้วยการนำเงินเข้า โดยให้ใส่รหัสผู้ใช้งาน จากนั้นกดปุ่ม Enter ลิ้นชักเก็บเงินจะเตะออกมา จากตัวอย่าง เราจะนำเงินเข้าที่ สามพัน บาท เมื่อทำรายการเสร็จ ปรินเตอร์จะปริ้นหลักฐานการนำเงินเข้าออกมา โปรแกรม Real four P O S รองรับได้หลายภาษา หากต้องการเปลี่ยน สามารถเปลี่ยนได้ที่มุมขวาล่าง ปุ่มฟังก์ชันและชื่อเมนูอาหาร จะเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษ การขายสินค้าทำได้ สอง รูปแบบ คือ หนึ่ง ทานที่ร้าน และ สอง ซื้อกลับบ้าน หรือการสั่งแบบ Delivery รูปแบบการทำงานแบบที่ หนึ่ง ทานที่ร้าน เริ่มต้นจากการเลือกโต๊ะอาหารก่อน หน้าจอโต๊ะจะปรากฏขึ้นมา ตรงส่วนนี้สามารถปรับแต่งขนาดโต๊ะ จำนวนโต๊ะ หรือปรับแต่งตาม layout จริงของแต่ละร้านได้ สำหรับร้านอาหารแบบบุฟเฟ่ต์โต๊ะสามารถตั้งเวลาถอยหลัง และคิดเงินเป็นรายหัวได้ จากนั้นไปที่รูปเมนูอาหาร กดเลือกอาหาร หากต้องการเพิ่มจำนวนอาหาร ให้กดที่ปุ่มคูณหนึ่งแล้วใส่จำนวนที่ต้องการลงไป จากนั้นทำการสั่งอาหารปกติ เมื่อเลือกอาหารครบแล้ว ให้กดที่ปุ่ม สั่งพิมพ์รายการ รายการจะถูกส่งไปที่ห้องครัวและบาร์น้ำ ตามที่เราได้ตั้งค่าไว้ มีปุ่มตามรายการ ใช้สำหรับรายการอาหารที่ยังไม่ได้รับ ให้เลือกไปที่รายการอาหารนั้น แล้วกดปุ่มตามรายการ รายการที่ถูกตามจะถูกพิมพ์ไปที่ห้องครัว กรณีที่ต้องการยกเลิกรายการ ให้เลือกที่รายการอาหารนั้น จากนั้นให้กดปุ่มยกเลิกรายการ รายการที่ยกเลิกจะถูกส่งไปยังห้องครัว เพื่อแจ้งให้พ่อครัวได้ทราบ หากลูกค้าต้องการย้ายโต๊ะ ให้เลือกโต๊ะเดิมที่ลูกค้านั่งอยู่ แล้วเลือกไปยังโต๊ะใหม่ที่ต้องการย้ายไป เมื่อเลือกเสร็จ รายการย้ายโต๊ะจะถูกส่งไปยังห้องครัวและบาร์น้ำ เพื่อให้พนักงานในร้านได้รับรู้ ถ้าลูกค้าต้องการสั่งอาหารเพิ่ม ให้ทำรายการขายแบบปกติ รายการที่สั่งเพิ่มนั้นจะถูกพิมพ์ไปยังห้องครัวหรือบาร์น้ำ โดยจะพิมพ์เฉพาะอาหารที่มีการสั่งเพิ่ม ส่วนรายการก่อนหน้านั้น จะไม่ถูกพิมพ์เพิ่มนะครับ เมื่อลูกค้าทานอาหารเสร็จ ต้องการเช็คบิลให้แคชเชียร์กดหมายเลขโต๊ะของลูกค้า รายการที่ลูกค้าสั่งทั้งหมด จะแสดงออกมา หากลูกค้าท่านนั้นเป็นสมาชิกให้ใส่หมายเลขสมาชิกลงไป หากลูกค้ามีส่วนลดคูปอง หรือส่วนลดอื่นๆ ให้กดส่วนลดนั้นๆ แล้วเลือกประเภทของส่วนลด ระบบจะคำนวณส่วนลดให้อัตโนมัติ หลังจากนั้นให้กดที่ใบแจ้งยอด รายการอาหารพร้อมยอดเงินที่ต้องชำระ จะพิมพ์ไปที่ปรินเตอร์ของแคชเชียร์ แล้วให้พนักงานนำใบแจ้งยอดนี้ไปให้ลูกค้าชำระเงิน ในการเก็บเงินสามารถรับชำระเงินเป็นเงินสด สแกน คิว อาร์ Code และบัตรเครดิต ผสมกันในบิลเดียวกันได้ การสั่งอาหารกลับบ้าน หรือสั่งแบบ Delivery วิธีการขายอาหารและคิดเงินนั้น เหมือนกับลูกค้ามาทานที่ร้านปกติ เพียงแต่ไม่ต้องเลือกโต๊ะให้กับลูกค้า ให้ทำการขายและคิดเงินได้เลย เมื่อทำการขายอาหารจนมาถึงช่วงเปลี่ยนกะ หรือช่วงปิดร้านให้ทำการปิดการขาย โดยให้ใส่รหัสผ่านของแคชเชียร์ จากนั้นลิ้นชักจะเตะออกมา เพื่อให้แคชเชียร์นับเงินในลิ้นชัก แล้วใส่จำนวนเงินตามจริง เข้าไปในระบบ เมื่อกดปุ่ม Enter ปรินเตอร์จะพิมพ์ใบสรุปยอดขายออกมา ให้นำใบสรุปยอดนี้ พร้อมกับเงินสดในลิ้นชักนำส่งให้กับผู้จัดการ หรือเจ้าของร้าน เพื่อตรวจสอบความถูกต้องของการเก็บเงิน ว่ามีเงินขาดหรือเงินเกินหรือไม่ เป็นอันจบขั้นตอนการแนะนำโปรแกรมร้านอาหารของ Real โฟร์ POS นอกจากนี้ยังมีความสามารถอื่นๆอีกมากมาย ที่สามารถปรับได้ตามการทำงานของร้านอาหารนั้นๆ ตอนนี้ทางเราจัดโปรโมชั่น ลดราคาพิเศษ ท่านสามารถติดต่อเจ้าหน้าที่ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า เก้า สอง ห้า สี่ สี่ เก้า หนึ่ง หรือทาง ไลน์ ไอ ดี at real four post เรายินดีให้บริการทุกวันครับ